สวัสดีครับสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายออนทัวร์ 24 วันนี้มาพูดมาเล่ากัน บรรดาแฟนๆ FC สาวน้อย FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง ก็ช่างเฉียดเหลือเกิน ใน FC กทม ช่างเฉียด ไม่ใกล้เลย <laughs> อยุธยาอย่างนี้บางปะกงอย่างนี้ ก็ คอยดูว่า FC คนไหน มีแรงสะดวกไปก็ไปได้เลยนะครับ รู้สึกว่าเฉียดกทมบ้าง เฉียดแบบไกลๆ ก็ช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง การชุกโปรแกรมชุก กีฬาก็ ชุกตาม แฟนๆได้แต่เฝ้ารอ เมื่อไหร่จะมากทมบ้าง ก็เดือนนี้คงไม่แค่นี้แหละ คอยดู ปลายปลายฤดูกาลน่าจะมีมาบ้าง หวังว่าแฟนๆคงไม่ เหนื่อยรออะไรมาก หวังว่าแฟนๆคงไม่เบื่อการรอคอยของสาวน้อย และก็ให้กำลังใจเฝ้ารอคอยต่อไปสำหรับ FC กทม หวังว่าปลายปลายฤดูกาล บอสโจและคณะน่าจะมาแน่นอน คอยลุ้นคอยรอ เชียร์ต่อไป สำหรับแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับ FC อีหลา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ ขอตอบรับกับ ยอดวิวหลักพัน เรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ครับผม ก็ช่วงท้ายนี้ขอขอบคุณ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่การตอบรับกับช่องน้อยๆสมชายออนทัวร์ 24 กับยอดวิวหลักพันมาเรื่อยๆ ขอให้แฟนๆจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานต่อไป สำหรับวันนี้ผมสมชายออนทัวร์ ขอขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ